ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
เปิดโลกเทคโนโลยี สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน เปิดโลกเทคโนโลยี วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมศึกษาดูงาน โครงการระบบขนส่งมวลชนทางรางในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รถไฟชานเมือง โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดง ช่วงบางซื่อรังสิต ของคณะนักศึกษาหลักสูตรการบริหารการจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง มส.12 เมื่อไม่นานที่ผ่านมา ณ สถานีกลางบางซื่อกรุงเทพ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกจรัญ กุลวณิช ประธานมูลนิธิการจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง เป็นประธานในการศึกษาดูงาน ร่วมด้วยพลเอกดร.มารุต ปัจโชตสิงห์ ผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง คณาจารย์ นักศึกษาหลักสูตรเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง โดยได้รับการต้อนรับจากคณะผู้ดูแลสถานีกลางบางซื่อที่ออกมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และอธิบายถึงข้อมูลพื้นฐานของงานก่อสร้าง และการดำเนินงานของสถานีกลางบางซื่อในจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจุดขายตั๋ว จุดเชื่อมต่อสถานีภายในอาคาร ชานชาลาในการเดินทาง ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสารจากทุกความต้องการในการเดินทาง ทั้งระยะไกลและระยะใกล้ อีกทั้งทางคณะต้อนรับยังได้พาเยี่ยมชมการทำงานภายในรถไฟฟ้าสายสีแดง บางซื่อรังสิต ตลอดการเดินทาง ได้อธิบายถึงข้อมูลต่างๆในการเดินทางให้กับคณะนักศึกษามส.12 และแขกผู้มีเกียรติร่วมคณะได้รับทราบ และรับชมบรรยากาศทัศนียภาพสองข้างทางอย่างน่าประทับใจอีกด้วยค่ะ ในช่วงท้ายพลเอกจรัญ กุลวณิช ประธานมูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคง ยังได้กล่าวขอบคุณทีมงานของคณะผู้ดูแลสถานีกลางบางซื่อ คุณกำพลบุญชม ผู้อำนวยการโครงการระบบรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง บางซื่อรังสิต การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ที่ให้การต้อนรับและพาเยี่ยมชม พร้อมทั้งให้ข้อมูลต่างๆเป็นอย่างดีกับทางคณะนักศึกษามส.12 ในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ ยินดีมากนะครับที่มีที่ท่านเนี่ยได้มาเยี่ยมชมโครงการนะครับ ซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็สถานีกลางบางซื่อเราเองเนี่ยเป็นศูนย์รวมของการคมนาคมขนส่งนะครับ ในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ซึ่ง สถานีนี้เนี่ยใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีพื้นที่กว่า 300,000 ตารางเมตรนะครับ รองรับทั้งรถไฟความเร็วสูง รถไฟทางไกลนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้านะครับ ก็จะทำให้ประชาชนนะครับที่มาใช้บริการได้รับความสะดวกนะครับ ก็ทางนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาเยี่ยมชมนะครับ และให้ความสนใจโครงการเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับ
Hotline Thailand.